สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝนจะพาทุกคนนะคะมาดูต้นไม้ที่เป็นต้นอะไรเอ่ยเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ ที่นี่จะเป็นอลังการมากๆของเสน่ห์จันทร์นะคะ มีหลายสีมาก แล้วก็อดใจไม่ไหวมากค่ะ ทุกคนอยากจะเข้าไปดูแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะฝนมาพบพี่นุกนะคะ ที่เพจสวนสวยเพียงฟ้านะคะ พี่นุกอยู่ที่ชลบุรีนะคะ บางพระนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็เลยจะมาสอบถามพี่นุกดูค่ะว่าเราเริ่มที่จะเข้ามาแบบซื้อบุษราคัมหรือว่าเล่นต้นไม้ค่ะตั้งแต่เมื่อไหร่อยากให้แชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับคนที่ชอบต้นไม้นะคะ
ถามว่าบุษราคัมมันเป็น ต้นไม้ที่ มันเป็นว่านเสน่ห์จันทร์อย่างหนึ่งจริงๆแล้วสมัยก่อนโบราณเนี่ย
อืม
ไม้พวกเนี้ยมันจะต้องอยู่ตามแบบบ้านคนที่มีกระตังหน่อย
ร่ำรวย
ร่ำรวยหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่านตัวเนี้ยมันมีที่มาที่ไปคือมันเป็นว่านเมตตามหานิยมเป็นว่านแบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
แม้แต่ชิ้นส่วนของต้นไม้ต้นเนี้ยนะคะมันก็จะมี คนเอาไปทำแม้กระทั่งผสมกับพระ
ค่ะกลิ่นหอม
ที่ใช่เพื่อที่จะทำเป็นมงคล
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งมีคำเล่าแบบโบราณมาก็คือคนเฒ่าคนแก่นะคะเขาก็จะพูดประมาณว่าเวลาผู้ชายจะไปจีบสาวก็จะคือจะเด็ดใบบุษราคัมมาบางคนก็มาเคี้ยวเพื่อที่จะให้มีกลิ่นหอมในปากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบุษราคัมหรือเสน่ห์จันทร์พวกนี้มันจะมีกลิ่นโดยเฉพาะของมัน
อื ม อ๋อ
ทีนี้มันก็เป็นช่วงโควิดยุคโควิดแล้วก็ปรากฏว่าเด็กๆยังไม่ได้ต้องจ่ายค่าเทอม
ค่ะ อื
พี่นุกก็เลยหางานที่แบบเพิ่มที่จะมีรายได้เสริม
ม ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนแบบคึกคักเข้ามาสู่แบบตลาดต้นไม้คนชอบซื้อต้นไม้อะไรกันเยอะเลย
อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยศึกษา
อืมอืม
พี่นุกเริ่มต้นจากศึกษาก็คือนอนตีสองทุกวันจำได้เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมานุกกดตีสองทุกวัน ยิ่งดูยิ่งเพลินยิ่งดูยิ่งเพลินตอนแรกตั้งคำถามในหัวใครวะโง่ซื้อต้นไม้ต้นละหมื่น
อ่า
เปิดไปเปิดมาเฮ้ยมันไม่ได้ซื้อหมื่นมันซื้อแสนเปิดไปมาเฮ้ยต้นละล้านก็มี
ไม่ใช่หมื่น ใช่
คือเกิดคำถามในหัวมากมายแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ถ้าเราอยากรู้นุกจะไม่ค่อยให้ตัวเองติ
ค่ะ
อยากรู้ต้องรู้
อื
ค้นเลย
ม
ไปดูไอ้คนที่ซื้อแพงเนี่ย
เป็นใคร
เขาคิดได้ยังไงเขาคิดได้ยังไงเขาถึงต้องซื้อ
<laughs> ค่ะ
พอเราเห็นแล้วปุ๊บอ้าวเขาซื้อแบบอ้าวเขารวยขึ้นรวยขึ้นแล้วเขาเอาต้นไม้ที่ซื้อไปเนี่ยเขาไปต่อยอดในการต่อกำไร
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็เลยอ่ะ ศึกษาพอศึกษาไปศึกษามา เราไม่ได้แบบว่าเล่นตามกระแสตัวนุกเองนุกจะเป็นคนที่ไม่ตามกระแส
ค่ะ
แล้วถ้าแบบแฟนคลับหรือว่าคนที่ติดตามจะรู้ได้ว่า นุกเป็นคนที่ยึดมั่นกับบุษราคัมมาตั้งแต่แรกใช่นุกไม่เคยถ้ามีไม้อย่างอื่นก็คือเป็นไม้ที่เป็นกำไรจากบุษราคัมแล้วเราเก็บ
มาโดยตลอดอืม อืมอยากได้เฉยๆเนาะ
แต่เราไม่เคยเอามาขยายหรือขาย
อื ม
เป็นอย่างนี้เลยคือแบบเก็บไว้สักต้นเพราะอะไรเพราะว่านุกจะศึกษาดูว่าไม้ตัวเนี้ย
ค่ะ
มันไม่ได้มีอยู่ทั่วโลก
ใช่
คือถ้าเราจะทำธุรกิจหรือเริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ยนุกก็จะมองไปถึงในระดับ worldwide ว่าเมืองนอกเขามีการซื้อขายไม้กลุ่มไหนประเภทไหนบ้าง
ค่ะ อืม
ปรากฏว่า ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่หายากมากแล้วก็มีอยู่แค่ในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอีกนิดหน่อยซึ่ง
ประเทศไทย ค่ะ
เป็นไม้ที่หาสวยๆยากข้อที่หนึ่งข้อที่สอง
อืม
ทำไมสวนใหญ่ๆเขาไม่ค่อยมี
ค่ะ
มันเป็นไม้ที่เอาใจยากก็คือทำสวยยาก ขยายพันธุ์ยากดูแลยาก
อืม
เอาเป็นว่าทำให้มันสวยนะยาก
ยากมาก
อย่างเซียนไม้หลายๆคนเขาก็จะยกให้เป็น
<laughs> ไม้ปรับเสียน
ไม้ปรับเซียน
อืมอืมอืม
ใช่ บางคนก็จะมีเรื่องเล่าใส่ปุ๋ยไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ด่าง
ใช่เดี๋ยวเขียว
บางคนจากด่างมาเลี้ยงดีๆก็เป็นเขียวอะไรอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> ใช่ ค่ะ
ซึ่งนุกก็เลยแบบมันเป็นความท้าทายที่เราแบบว่า
อืม
อ่ะในเมื่อทุกคนคิดว่ามันยากใช่ไหม
ค่ะ
ฉันจะต้องทำให้ได้
อืม
ก็เลยสนใจแค่บุษราคัมมา
ค่ะ
แบบตั้งใจเรียนรู้นะแล้วด้วยความที่เรามีเพื่อนที่น่ารักด้วยเพราะว่าตัวนุกเองเนี่ยนุกแบบเป็นพยาบาลวิชาชีพ
อืม อ๋อ
ด้วยความที่ ในมุมมองของวิทยาศาสตร์เนี่ยเหตุและผลมันมีเนี่ย
ค่ะ
นุกจะต้องรู้
ค่ะ
อาศัยตัวนี้วัสดุปลูกตัวนี้มันทำไมถึงต้องใส่
อืม
ต้นไม้ต้องการอะไรสารอาหารต้องการทั้งหมดเท่าไหร่กี่อย่าง
อะไร ค่ะ อืม
การสังเคราะห์ การสังเคราะห์แสงปัจจัยของเขาเนี่ยต้องการอะไรบ้างใช่
ที่จะให้สวยอืม
มันต้องครบถ้าไม่ครบมันขาดอะไรไปหรือมีปัญหาอะไรหรือแม้กระทั่งโรคของพืชตัวนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะมีเพื่อนที่แบบน่ารักก็คือเป็นด็อกเตอร์โรคพืชโดยเฉพาะด้วย
เอาแชร์ข้อมูล
อ่า
ระหว่างกัน
ใช่ก็เวลาที่เราติดขัดอะไรก็จะ
อืม
consult เขาก็จะมี reference ที่ดีอันนี้ก็แล้วอีกอย่างรู้จะเป็นคนที่ชอบหาความรู้ไม่หยุดนิ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาที่ตั้งแต่ช่วงที่แบบตามหาซื้อไม้ก็ไปตามสวนต่างๆก็คือไปนั่งคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่เออทำไม้ยังไง
อืม ค่ะ
ทำแบบไหนทำเสร็จแล้วนุกไม่ได้ทำตามนะเวลาที่นุกได้ข้อมูลมาเนี่ยเราจะมาประกอบกันบูรณาการกันกับสิ่งที่เราเรียนมาใหม่ เพราะว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่
อ๋อ ค่ะ
อ่ะรุ่นนุกเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นเปลี่ยนผ่านด้วยซ้ำรุ่นที่แบบคอมพิวเตอร์เพิ่งมีทั้งโรงเรียนมี10เครื่องหรือรุ่นที่เพิ่งเรียนภาษาอังกฤษตอนป
อืม อืมอืม
.5 อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเลยกลายเป็นแบบว่าแต่นุกเป็นคนที่ทันสมัยคือจะเป็นคนที่
อืมอืม
คิดต่าง
อืม
แล้วก็หาเหตุผลให้มันให้ได้
ค่ะ
แล้วก็เกิดเป็นสวนบุษราคัมขึ้น
อืมสวยที่สุดเลยอะ
แล้วก็จะเป็นส่วนที่ จะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นตรงที่เราจะบริการหรือขายด้วยความสวย ต้นไม้ราคาพี่นุ๊กไม่ค่อยใช่คนกำหนดคนที่กำหนดราคาต้นไม้ก็คือผู้ซื้อ
ค่ะ
ถ้าพี่นุ๊กตั้งในราคานี้แล้วมีคนแย่งกันนั่นก็คือราคาของเขาแต่ถ้าพี่นุ๊กตั้งต้นไม้แล้วพี่นุ๊กไม่ได้ขายเลยนั่นไม่ใช่ราคาของต้นไม้
อืมอืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ย demand supply มันตอบโจทย์ว่าถ้าเราจะขายอะไรถ้ามันมีความสวยของตัวมันเอง
ค่ะ
มันจะขายด้วยตัวมันเอง
ใช่ใช่
คนก็จะตามหา
ใช่
แล้วก็ถึงเราจะอยู่ที่ไหนอ่ะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ไปเป่าประกาศค่ะถ้าเราทำสวยจริงเป็นไม้ที่หายากจริงเอาจริงๆแล้วต้นไม้เนี่ยมันเป็น
อืม
อะไรที่ทำงานให้เราตลอด24ชั่วโมงนะ
ใช่ใช่
คือเราดูแลมันแค่ครึ่งชั่วโมงนะ
ค่ะ
แต่มันเนี่ยคือไม่หยุดนิ่งที่จะออกลูกให้นะไม่ใช่ให้หน่อเปิดใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างพี่นุ๊กมองว่าเสน่ห์ของมันเนี่ยคือความสวยงามที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละใบ
ดูแล <laughs> ให้ตลอดเลยอ่ะ ค่ะ อืม
จะแตกต่างกับไม้ประเภทอื่น
ค่ะ
เราไม่สามารถคาดเดาเลยว่าใบที่เปิดมาเนี่ยใหม่เนี่ยมันจะเป็นลายแบบไหนจะฮาร์ฟจะสีไหนจะอะไรยังไง่
จะสวยแบบไหน อ่า ใช
ทีนี้ความสวยของสีเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิที่เราดูแลเขาใช่ไม่ว่าจะ
เลี้ยงดู พื้นที่แต่ละบ้านไม่เหมือนกัน
แต่ละบ้านไม่เหมือนกันแต่ทุกคนที่เลี้ยงต้นไม้พี่นุ๊กจะให้ข้อคิดในการเลี้ยงก็คือหนึ่งเลียนแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดคือถ้าเราทราบว่าไม้เนี่ยมันเคยอยู่ในธรรมชาติแบบไหนมันเป็นไม้ประเภทไหนตระกูลสปีชีส์มันเป็นแบบไหนเราก็จะมีความเข้าใจในการดูแลมันแสดงว่าเขาจะต้องการแสงประมาณนี้น้ำประมาณนี้ความชื้นประมาณนี้
ใช่ อืม ค่ะ อืม อืม
มันก็จะมีความสุขและข้อที่สองหลังจากที่เลียนแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าไม้เนี่ยเขาต้องการธาตุอาหาร
อะไรบ้างอืม
ที่เขาต้องการอะไรบ้างแล้วปัจจัยที่ทำให้เขาโตบ้างมีอะไรบ้างแค่นั้นแหละ
อืม
ไม่ว่าจะสวยจะงามใครจะแบบว่ามีสูตรนู่นนี่นั่นมันไม่ได้ออกนอกกรอบเหมือนที่คนเราเหมือนกันคนเราจะอยู่ได้ต้องกินอาหารครบห้าหมู่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันไม่มีใครกินทองคำแล้วแบบโตขึ้นมาจากทองคำอย่างเดียว
อืมอืมอืม ค่ะ
อ่ะเนี่ยถูกต้องก็เหมือนกันต้นไม้ก็เหมือนกันใช่ถ้าเรารู้เหตุและผลของมันเนี่ยการทำอะไรเนี่ยพี่นุกว่าความรู้เนี่ยคือที่หนึ่งพี่นุกโตด้วยการที่
ต้นไม้ก็เลย เหมือนกัน ค่ะ
สร้างแบรนด์ตัวเองได้ก็เพราะความรู้ที่ตัวเองเนี่ยสั่งสมแล้วก็เพิ่มอยู่ตลอดพี่นุกจะไม่หยุดตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะแค่ทำสวยแล้วยังไม่พอใจพี่นุกนะตอนนี้พี่นุกรอขยายพันธุ์ในรูปแบบของการผสมข้ามสายพันธุ์
อืม อืม
การทำตัวไฮบริดการเรียนรู้อย่างเช่นตอนนี้
ค่ะ
อยู่ในขั้นตอนของการ research ของตัวเองในเรื่องของที่คนอื่นทำไม่ได้ก็คือเลี้ยงไปเลี้ยงไปแล้วเขียว
อืมอืมอืมค่ะ
เขียวเขียวเขียว ตอนเนี้ยคือแอบพูดได้บ้างหลังจากที่
ดูแล
พิจารณามันมา 1 ปี
อืม ค่ะ
แอบพูดได้บ้างว่าพี่นุกยังไม่เคยทำให้มันมีการเขียวคืน หรือกลายเป็นตัวเมนคืน
อืม ยังไงก็คือบุตร
นะคะ ยังไงก็คือบุตร
ค่ะ
แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในระยะแค่ปีเดียว
ค่ะ
เราก็จะต้องมีการติดตามมันต่อว่าใช่
ไปเรื่อยๆอืม
แต่มันจะคนละส่วนกันกับการให้ลูกนะคะ
ค่ะ
หลายคนบอกเฮ้ยไม่ใช่นะหันตามมายังไงมันก็ต้องมีเขียว อันนั้นคนละเรื่องกันกับการหลุดเขียว
ค่ะ
คำว่าหลุดเขียวคือเขาเคยมีด่าง
อืม
มาแล้วอยู่ๆเขาให้เขียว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 ตลอดเลย
ค่ะ
ส่วนตัวแล้วเนี่ยในสวนพี่นุกเนี่ยก็สามารถพูดได้ในส่วนหนึ่งแล้วกันว่าตัว research ตรงนี้เราทำตอนนี้ยังไม่มีต้นไหนที่หลุดเขียว
อืม
ก็ถือเป็นอะไรที่ยากแล้วหลายๆคนอยากทำท้าทายใช่ก็เข้ามาเรียนรู้กัน
ท้าทาย ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่ฝนรู้ก็คือเวลาที่พี่นุกขายต้นไม้ค่ะจะดูแลให้ลูกค้าหลังการขายด้วย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่สวนอื่นๆอ่ะจะมีน้อยมากพี่นุก
<laughs> เป็นโรงแรมต้นไม้ถ้าเราเข้าใจมันเหมือนที่พี่นุ๊กบอกเลียนแบบธรรมชาติเราเข้าใจว่าเขาต้องการอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็จะมาในส่วนของการปรุงวัสดุปลูก
อืม
ในส่วนของวัสดุปลูกเนี่ยไม้มันต้องการอย่างไรล่ะรากเขาต้องการเดินดีๆใช่ไหม
ใช
ดิน่ที่หรือวัสดุปลูกที่อาหารมันพร้อมธาตุอาหารที่ต้นไม้พร้อมมีอะไรบ้าง
ค่ะ
พี่นุ๊กก็จะศึกษาเอามาดูวัสดุปลูกบางอย่างมันให้ได้แค่ความโปร่ง
ค่ะ
เราต้องการเอามาใช้เพื่อความโปร่ง
อืมอืมอืม
ให้รากมันชอนไชไปหาอาหารได้
ค่ะ
เราก็ใช้ตัวนี้
อืม
วัสดุบางอย่างมันอุ้มน้ำเยอะมากเกินไป
ค่ะ
เราก็หลีกเลี่ยงหรือถ้าใช้เราก็จะต้องมีบางตัวที่มา ควบคุมมันหรือบางตัวที่ให้ธาตุอาหารบางอย่าง
อืม
นี่แหละวัสดุปลูกมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า เป็นสูตรที่ให้สีสวยงาม
สวยงาม
ให้ใบสมบูรณ์ใบใหญ่
อืมใบใหญ่
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญ สีสวยลายชัด
อืม
ใบใหญ่สมบูรณ์
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้นะพี่กำลังทำ research ของตัวเอง ไม้ทุกต้นในที่นี้ถ้าเป็นวัยสาวที่พร้อมจะเป็นแม่
ค่ะ
ให้หน่อทุกต้นค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น
ประมาณกี่เดือนคะพี่นุก
ไม้ลูกค้าที่ซื้อแล้วฝากพี่นุกไว้ถ้าเป็นวัยสาวที่พร้อมเป็นแม่เนี่ย พี่นุกบอกเขาว่าภายใน3 เดือนแต่ทุกคนได้ 1 เดือนหมด
อืม อืม
ได้ลูกภายใน1 เดือนหมดเลย
ปกตินะถ้าจะดูจากคนอื่นๆเขาเป็นปีนะพี่นุกถึงจะได้ลูกอ่ะ
ใช่บางคน 2 ปีถึงก็ถึงออกหน่อบางคน3
ใช่
ปียังไม่ออกหน่อก็มี
สุดยอดนะคะทุกคนสุดยอดมาก
มันพี่ว่ามันโตมาด้วยความรู้จริงๆเพราะว่าด้วยความที่เหมือนที่บอกอะจะทำอะไรพี่จะต้องเป็นคนที่มีเหตุผลแล้วพี่เป็นคนช่างสังเกต
อืม อืมอืม
อย่างต้นนี้อ่ะเดี๋ยวลองมองดูต้นนี้
ลองดูตัวนี้นะคะทุกคน
ต้นนี้ตอนที่มาเนี่ยอายุไซส์แค่ปีเดียวนะคะไซส์แค่ปีเดียวแล้วก็เราก็ให้เขาเต็มที่แล้วก็พี่นุ๊กก็มีการขยับกระถางมา2
ใหญ่มาก
รอบแล้วนะคะ
ตอนแรกมาไซส์กี่นิ้วคะกระถาง
ขยับกระถาง2 รอบ ต้นเล็กต้นเล็กมาก
เล็กมาก
เล็กมากใช่ค่ะ
อันนี้กี่เดือนแล้วนะคะหรือกี่ปีแล้วคะ
น่าจะใส่แค่ปี
โอ้
ประมาณปี3 เดือน
ปี3 เดือนเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูแบบเงาแบบใหญ่มากลูกดกมาก
ปี3 เดือน ลูกดกแล้วดูลูกสวยทุกต้นค่ะลูกสวยทุกต้น
ใช่อันนี้คือเคยแยกหรือยังคะพี่นุก
ต้นนี้ยังไม่เคยแยกค่ะเพราะว่าเป็นปี 3 เดือน
อืม สมบูรณ์มาก
แล้วไม้แล้วหน่อลูกเนี่ยก็คืออายุเพิ่งได้เดือนเดียวเองนะดูใหญ่มาก
แต่ใหญ่มากค่ะ
ใช่ค่ะมันถึงคุ้มไงเพราะว่าพี่นุกอย่างพี่นุกเปิดจองหน่อเนี่ย
อื ม ค่ะ
หน่อหนึ่งก็
ประมาณ
ถ้าเป็นมิ้นท์ด่างชมพูอยู่ที่ 45,000
ค่ะ โอเค
ค่ะ45,000นี่ก็คือไม่ใช่รับเงินเข้ามาทันที
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นรูปแบบวิธีการขายของพี่นุกก็คือลักษณะให้ลูกค้าเนี่ยได้มีการผ่อนชำระ
อ๋อ
ก็คือเรามีการเลี้ยงให้จนกระทั่งสวยแล้วก็แยกชำให้จนแข็งแรง
ค่อยปล่อย
ถึงเวลาคุณค่อยจ่ายที่เหลือ
อ๋อ
คุณมีการมัดจำมาแค่10,000
โอเคน่าสนใจนะคะทุกคน
อ่า ได้ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้ามีต้นไหนเปิดปุ๊บก็คือ ยอดจองก็คือแบบเต็ม
ไม่เหลือแล้วแหละ
ใช่เอาแค่ว่าพี่นุ๊กเวลาพูดในไลฟ์บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีมิ้นท์ด่างชมพูมาเปิดจองนะต้นหนึ่งหน่อมันมาละ
<laughs> ใช่ใช่
ปุ๊บลูกค้าก็หลั่งมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่นุ๊กขายคุณภาพ
ค่ะ
คือคนที่เขาเคยได้ เขาเห็นแล้วว่าไม้ที่เราขายไซส์45,000เนี่ยมันไม่ใช่ไซส์45,000
อืม ไม่ผิดหวัง
มันไม่ผิดหวังมันสวยแล้วมันเป็นไซส์60,000 70,000 เงี้ยค่ะแล้วมันโตไวเขาก็เลยหลังจากที่ได้แล้วเขาก็เลยแบบต้องจองต่อ
ใช่ใช่ อืม
จองต่อเขาอาจจะเอาไปตั้งแม่แล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็
ต้นต่อต่อไป ค่ะ
ได้ตังค์อ่ะเอาว่างั้นเถอะเอาไปขายต่อได้ไปต่อยอดได้ละกัน
อืม ถ้าที่ฝนฟังนะคะก็คือพี่นุกอะคือให้ความคิดให้ความรู้ดีๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนที่ฝนเคยเข้ามาดูไลฟ์พี่นุกแล้วพี่นุกบอกว่าอยากให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีไม้สวยๆแล้วก็แบบทำจำนวนเยอะ
จริงๆจะบอกว่าบุษราคัมเป็นไม้ที่ไม่มีวันตายเพราะมันทำยากขยายพันธุ์ยาก
ๆอืม ใช่
แต่ถ้าใครที่เป็นพันธมิตรกับสวนเราเนี่ยพี่นุกจะสอนหมดเลยนะคะบอกวิธีการขั้นตอนการขยาย
อืม
ก็กำลังเตรียมโปรเจกต์ที่จะทำเป็นเวิร์กช็อปเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยสนใจแต่ไม้มันด้วยความที่มันมีราคาแพงการที่จะทำอะไรกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะระมัดระวังมากอย่างเช่นแบบยกยอดเหรอยกยังไง
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ อืม
หั่นตาเหรอหั่นยังไงนะคะดูแลไม้ต้นเล็กเนี่ยดูแลยังไง
อืม ค่ะ
หรือการเลือกซื้อเนี่ยเลือกซื้อยังไงทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปหมด
อืม ค่ะ
นะคะสำหรับ เราที่ดูมันมาเป็นปีเนี่ยเราบอกได้เลยว่าแค่แบบมองตาปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ละว่าต้นไม้เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่
อื
เป็นไม้ที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์
ม <laughs>
ขาดอะไรมาบ้างในต้นนี้
ค่ะ
นะลูกค้าก็จะบางคนก็จะถ้าเขารู้จักพี่นุ๊กเขาก็จะยกมาแล้วก็ถามพี่นุ๊กซื้อไม้ต้นนี้ของผมนะเป็นยังไงพี่นุ๊กมองว่าไม้ผมมันเป็นยังไง
อ่า
เราก็บอกว่าอ๋อต้นเนี้ยเป็นไม้ที่เธออ่ะไม่อยู่กับที่ใช่ไหมเธอยกไปยกมาใช่ไหม
รู้เลย
ลูกค้า เลยบอกว่าเฮ้ยพี่นุกอย่างกับหมอดูแน่ทำไมรู้ผมนี่แบบกลัวขโมยบางทีผมก็ยกย้ายเปลี่ยนที่บางทีก็ยกเปลี่ยนแดดเปลี่ยนแสงเราก็เลยบอกว่าก็ดูลักษณะไม้มันก็เป็นแบบนั้น
เออ อื ม อื
ก็คือ
ม
กิ่งก้านของเขาก็คือไม่มีความสมดุลกันในการแบบรับแสง
อืม
นั่นก็คือเป็นการแสดงให้เรารู้ว่า
เอ็นหาแสงอย่างนี้ใช่ไหมพี่นุ๊ก
เอ็นหาเดี๋ยวก็เอ็นไปโยงไปโยกไปโยกมา
อ่า
ก็เลยบอกว่าเธอน่ะย้ายไม้ใช่ไหมไม้เธอไม่อยู่กับที่ก็หัวเราะเลยบางต้นลูกค้ามาก็แบบ นึกว่าเราจะไม่รู้ไง
ค่ะ
ยกต้นไม้มาเราก็บอกว่าไม้ต้นนี้เพิ่งยกยอดนะบอกไม่ใช่ผมไปซื้อเข้ามาเขาบอกไม้หน่อไม่ใช่เนี่ยไม้ยกยอดไม่ใช่ไม้หน่อเดี๋ยวพี่จะอธิบายว่ามันต่างกันยังไง
อืม อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็อธิบายเขาฟังโอ้พี่นุกได้ความรู้มากเลยแต่ฉันซื้อเธอนะเพราะว่าเนี่ยฉันคิดแล้วว่าฉันดูตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ว่าฉันประเมินแล้วว่าราคาที่ฉันจ่ายไปนี่คุ้ม
อืม
กับไม้ต้นนี้
อืม
ไม่เป็นไรเราก็มาแลกเปลี่ยนกันก็เลยกลายเป็นว่าพันธมิตรทั้งเป็นผู้ซื้อผู้ขาย
ค่ะ อ่า ค่ะ
มันเลยมีความกลมเกลียวกัน
อืม
บุษราคัมเนี่ยผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยค่อนข้าง จะเป็นคนที่น่ารักมากเพราะไม้มันเป็นไม้ที่ราคาสูง
ใช่ ใช
ที่เนี้ยกลุ่มคนหรือคนที่จะจับซื้อจับหาเนี่ยก็จะกลายเป็นอีกกลุ่มคนประเภทหนึ่ง
ใช่ใช่
ที่เขาแบบต้องการความคุ้ม
อืม
คือคนที่ซื้อไม้ราคาแสนๆเนี่ยหลายคน เฮ้ย โง่หรือเปล่า
อืมอืม
ไม่ใช่มีเงินอย่างเดียวนะต้องโง่ด้วย ไม่ใช่เลยนะนุกขอพูดเลยว่าคนรวยไม่ใช่คนโง่นะคนที่มีตังในการซื้อไม้แพงๆไม่ใช่คนโง่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะ
คนพวกนี้น่ะเขาจะต้องมีความคุ้ม
มองเห็นอนาคตและ
มองเห็นความคุ้มมองเห็นอนาคตเขาถึงกล้าลงทุน
อืม ใช่ค่ะ
แค่นั้นเองเหมือนพี่นุกอ่ะพี่นุกจากเริ่มต้นเงินแสนเดียว
อืม อืม
ใช่เริ่มต้นเงินแสนเดียวเลย
แสนเดียวนะคะทุกคน
แสนเดียว แสนเดียวตอนนั้นประกายดาวด้วยเริ่มจากเสน่ห์จันทร์ประกายดาว้ใช่ไม่ได้ซื้อได้แค่30,000ตอนนั้นโดดเข้ามาราคาสูงมากนะคะ
โอ ค่ะ
แล้ว ก็ทำจำนวน
ไปเรื่อยๆค่ะ
ทำเรื่อยๆเคยซื้อไม้สูงสุด รอบละนะครั้งเดียวนะ1.5 ล้าน 1.5 ล้านนี่คือ
โอ้
มีเงินติดกระเป๋ากลับบ้านมา3,000 บาทเติมน้ำมันก็ไม่กล้าจะเติม แล้วแบบกลับมาถึงแบบ นอนก่ายหน้าผากอยู่คืนเดียวแค่นั้นละค่ะแต่คืนถัดไปเงินก็เข้ากลับมาใส่กระเป๋าเราคืน
อืม สุดยอดนะคะทุกคน
<laughs>
การที่ทุกคนฟังที่พี่นุกพูดค่ะก็คือจะได้เป็นแบบจุดประกายความคิดหรือว่าแบบแนวทางอะไรของตัวเราเองได้นะคะยังไงอ่ะก็แบบเป็นพี่นุกให้วิทยาทานแล้วกันเนาะหรือเป็นแบบตัวอย่างที่ดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็พี่นุกทำโรงแรมต้นไม้แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับพี่นุกเป็น เหมือนเจ้าของสวนแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นหุ้นส่วน
ค่ะ
ก็คือพี่นุกมีแม่พันธุ์มานำเสนอเสร็จแล้วถ้าคุณพอใจในแม่พันธุ์ต้นนี้คุณอยากได้เนี่ยคุณซื้อพอคุณซื้อเสร็จคุณฝากเราดูแลนะคะพี่นุกบริการดูแลฟรีเดือนหนึ่งเหมือนที่น้องบอกว่า
อืม อืม
ส่วนอื่นๆน่ะซื้อมาซื้อปุ๊บขายปุ๊บก็คือให้ลูกค้าดูแลเลยแต่พี่นุกไม่เพราะเราขายความสวยราคาพี่นุกก็เลยจะไม่ตก
ขาย ใช่ ค่ะ อืมอืม
พี่นุกจะไม่ทำให้ตลาดพัง
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนที่ได้รับไม้จากพี่นุกอะคือคุ้ม
ค่ะ
เขาจะได้ไม้ที่สวยที่แปลกแตกต่างจากที่อื่น
สวยงามอืมอืมใช่ใช่ใช่
แล้วก็พร้อมที่จะให้ลูกด้วยบางต้นหรือบางต้นให้ลูกด้วยอย่างนี้
ค่ะอืม
ก็เลยกลายเป็นว่าราคาเราราคาดี
ค่ะ
ราคาดีแล้วทุกอย่างก็คือลูกค้าได้คุ้ม
ค่ะ
พอคุ้มเสร็จปุ๊บบางคนฝากเราต่อเลยค่ะโรงแรมต้นไม้ฝากเราต่อ
อืมฝากเลี้ยงไว้เลย
พี่นุกมีหน่อหรือยังเราบอกมีหน่อแล้วนะจะให้เปิดจองหน่อไหม
อืมใช่
ถ้าเปิดจองหน่อแล้วขายหน่อให้ลูกค้าก็คือแบ่งกันกับพี่นุกก็จะกลายเป็นว่าสมมุติลูกค้าซื้อต้นนี้100,000มีการเปิดหน่ออยู่5หน่อ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
สมมุติหน่อหนึ่งเนี่ยพี่นุกแบ่งให้เขา25,000
อืม
5หน่อหน่อ25,000ก็ได้120,000เขาได้กำไรแล้วค่ะจากการขายหน่อแต่ต้นแม่เขายังอยู่นะ
ค่ะ ยังอยู่นะอืม
ต้นแม่เขายังอยู่ลูกค้าก็สามารถที่จะยกกลับบ้านได้หรือส่วนใหญ่นะพี่นุกบอกเลย
ก็ฝากไว้
ไม่เคยมีการยกมีแต่ซื้อเพิ่มแล้วตอนนี้เกิดเหตุการณ์แย่งแม่พันธุ์กัน
ใช่
นะคะเพราะว่ามันมีความคุ้มไงถามว่าทำไมพี่นุกไม่ทำเองอู้มันเงินมหาศาลนะอยู่ในสวนเนี่ยลองดูมีกี่กระถางอะแล้วกระถางต้นหนึ่งนะ
ลองดูนะคะ
ต่ำๆเลยก็คือแสนขึ้น
อืมใช่ใช่
เพราะมันเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วถ้าแม่พันธุ์อย่างเงี้ยเขาขายกันก็ต้องแบบ300,000
ใช่ใหญ่
400,000อย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อวานเห็นเขาปิดอ่ะ420,000นะพี่นุกต้นไม่สวยขนาดนี้นะจะเป็นสีแบบไม่ใช่สีพีชด้วยสีออกเหลืองๆ
ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นมิ้นท์ค่ะเป็นมิ้นท์ความเป็นมิ้นท์เนี่ยจะแพงสุดไม่ว่าจะเป็นตัว
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
full mint เอ่ยหรือว่ามิ้นท์ด่างเอ่ย
อืม อืมอืม
ค่ะจะแพงสุดแพงสุดทำไมมันถึงแพงจริงๆเราไม่ได้เป็นคนตั้ง
ค่ะ
บอกแล้วว่าคนที่ตั้งราคาไม้คือผู้ซื้อ
ก็ผู้ซื้อใช่
ถ้ามีการแย่งกันซื้อหรือว่ามีคนที่อยากได้เยอะราคามันก็จะสูงขึ้นตามกลไกการตลาดใช่
demand เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเรื่องปกติ
ความต้องการเยอะราคาก็จะสูงอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม้จะสวยได้พี่นุกใส่ใจอย่างเดียวเลยเอาจริงๆต้องใส่ใจมากเลยนะ
<laughs> ถูกต้อง ดูแลเป็นอย่างดี
ดูแลแบบเดินอย่างพี่ดูเนี่ยพี่ก็จะดูว่าใบเปิดใหม่มีลักษณะอะไรเพราะว่าไม้เนี่ยถ้ามันจะผิดปกติเนี่ยมันจะดูที่ยอดมันจะแสดงที่ยอดก่อน
อ่า
ถ้าเกิดยอดแบบหยิกๆงอๆหรือยอดเปิดมากลางไม่เต็มไม่สุดหรือยอดแบบเตี้ยสั้นไม่เท่ากับยอดเก่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ อ่า
ก็เฮ้ยมันต้องมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับระบบรากหรืออะไรหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งใบที่มันมีขอบเหลือง
ปัญหาที่รากไหมอืม ค่ะไม่
มันมีหลายสาเหตุนะจริงๆเราก็ต้องแบบรู้ว่าไม้เราขาดสารอาหารตัวไหนบ้างแต่ตอนเนี้ย
อ่า อืม
พี่นุกบอกเลยว่าสูตรดินพี่นุกนี่คือขายดีมาก เพราะว่าทุกคนได้ไปบอกพี่นุกตอนนี้ติดดินพี่นุกมาก
ไม่สามารถใช้อย่างอื่นได้เลย
ใช้อย่างอื่นไม่ได้แล้วเพราะว่าใช้ของพี่นุกแล้วคือแบบใบใหญ่มากแล้วด่างออกมาด่างสวย
อ่า ค่ะ
แล้วที่สำคัญบางลูกค้าบอกว่าพี่นุกหน่อหนูออกอะ
อืม
ก็เราก็ดีใจกับลูกค้านะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่นุกก็เลยคิดว่าจะปรับแผนธุรกิจตัวเองให้มันแบบโตขึ้น
อ่า ค่ะ
ด้วยในลักษณะที่พี่นุกว่าจะขายสูตรดิน
อืมดีค่ะดีค่ะ
ขายสูตรดินแล้วก็
มีคนมาแบบสนใจเยอะมาก
ใช่ค่ะคนสนใจเยอะก็เดี๋ยวพี่นุกจะเปิดรอบทีเดียวจะขายสูตรดินแล้วก็ว่าจะทำเป็นเปิดเวิร์กช็อป
ค่ะ อืม
ซึ่งให้คนสมัครในราคาที่แบบไม่ได้แพงมากแต่ต้นไม้คือแพงคือจะทำให้เห็นเลยแบบสมมุติมีต้นเนี้ยพี่นุกก็จะยกไปแล้วก็แยกลูกให้ดูว่าการแยกยังไง
ค่ะดีค่ะพี่หนุก ค่ะ ค่ะ
การหั่นชิ้นตาหั่นยังไงก็จะมีต้นไว้พร้อมหั่นชิ้นตา
อืมอืม ค่ะ
การ หรือใครที่มีต้นไม้ตัวเองอะอุ้มไปในงาน
อืมอืม อืม
พบพี่นุกตัวเป็นๆก็คุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยน
ดูแลยังไง
ใช่ดูแลยังไงพี่นุกถ้าต้นนี้ผมมาเนี่ยอะไรยังไงค่ะแต่ว่าพี่นุกจะเป็นคนที่
อืมปรึกษา
strict ในเรื่องของ ทุกเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้สังเกตว่าไม้ของพี่ก็คือมีเขาเรียกว่าเป็นห้องปิดเป็นระบบปิด
ค่ะ
แล้วก็ทุกกระถางที่จะเข้ามาอยู่ในนี้ได้จะต้องเป็นดินพี่นุกอย่างเดียว
อืม
เราไม่ได้รังเกียจดินคนอื่นไม่ได้บอกว่าดินคนอื่นไม่ดีแต่นั่นคือนิสัยการรดน้ำของเรา
ค่ะมันแตกต่างกัน
มันแตกต่างกันค่ะดินแต่ละประเภทการอุ้มน้ำต่างกัน
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางหนึ่งเราไม่ทราบว่าเขาใช้ดินอะไรมามีการติดเชื้อหรือมีการมีไข่ของแมลงคลานหรือมีแมลงอะไรมาด้วยหรือเปล่า
อ่า ค่ะ
ทุกอย่างแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่คุณผ่านมาข้างหน้าบ้านเห็นไหมคะว่ามีน้องๆเราก็คือกำลังล้างขัดกระถางเก่าอยู่
อืมอืมอืม ใช
เราจะไม่ใช้กระถางเก่าโดยที่เราไม่ทำความสะอาดแล้วตากแดดก่อน
่ อ๋อโอเค
เราจะป้องกันในเรื่องนี้ที่สุดมันก็เลยทำให้เป็นที่มาว่าต้นไม้เราสวยจริง
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งต้นไม้ที่เหมือนโรงพยาบาลด้วยเรามีเป็นโรงแรมต้นไม้
อืม ค่ะ
แล้วตอนนี้พี่นุกเป็นเหมือนโรงพยาบาลต้นไม้
ใช่เห็น
สำหรับบุษราคัม
ที่พี่นุกบอกก็คือมีคนที่เลี้ยงต้นไม้แล้วเขาอาจจะยังไม่รู้ลึกรู้จริงต้นไม้อาจจะเสียหายพี่นุกก็จะเป็นคนรับเลี้ยงดูแลให้อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ก็มีค่าบริการแค่แบบ200บาทแรกเข้าคือเปลี่ยนดินแล้วให้ยา <laughs> เปลี่ยนดินให้ยาแค่นั้นนะคะแล้วก็พอเปลี่ยนดินให้ยาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะคิดเขาแค่เดือนละพัน
ใช่ถูกมากถูกมากถูกมากอืม อืม
เดือนละพันแต่พี่นุกก็ต้องพูดในลักษณะเหมือนหมอนะคือเราไม่รับประกันตายให้ก็เหมือนแบบเข็นคนไข้จะไปห้องผ่าตัดนี่ให้เซ็นยินยอมว่า
ใช่
<laughs> มันต้องกันตัวเองเพราะว่าโรคบางอย่างเนี่ยมันติดเชื้อมานานแล้วมันอาจจะอยู่ในโคนซึ่งเราไม่สามารถหั่นแล้วดูได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องพูดเหมือนคุณหมอนิดนึงว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่รับประกันตายนะคะแต่พี่นุกรับรองว่าจะดูแลให้ดีที่สุด
อื
ค่ะ
ม
ก็ตามนั้นแล้วลูกค้าก็ happy กันนะแบบ
ค่ะ
เมื่อวาน ต้นที่พี่นุกโชว์แล้วแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งลูกค้าเอาจันดำด่างมาฝากไว้แล้วน้องก็คือใบเล็กลงเล็กลงแล้วก็ไม่ยอมเปิดใบใหม่แล้วไม่สวยสีไม่สวย
ค่ะ อ๋อ ค่ะอืมอืม
พี่นุกถ่ายรูปให้หนูดูหน่อยวันนี้เมื่อวานก็เลยถ่ายแชร์ส่งไปเขาบอกโหพี่นุกเป็นแม่ค้าด้วยกันนะเขาบอกโหพี่นุกหนูยอมเลยพี่ทำไมพี่ทำยังไงอะทำไมมันสวยแล้วใบมันแบบโตขึ้นแล้วใบมันเงาขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า โตขึ้น อื ม ค่ะ
เราก็บอกว่าเอาก็ให้เขาตามที่เขาอยากได้แหละต้นไม้อะ
อืม
ให้ทุกอย่างที่เขาอยากได้ ก็อาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าถ้าเป็นผู้หญิงอะเนาะมันก็จะต้องดูแลตัวเองหน่อยใช่แต่งเติมเสริมสีสันอะไรบ้าง
ค่ะ ดูแลใช่
<laughs> ก็จะมีเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆของทางสวน
ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนถ้าใครแบบผ่านมาใกล้ๆบางแสนค่ะใกล้บางแสนใกล้หนองมนอยู่ที่บางพระศรีราชาชลบุรีใครที่สนใจก็แวะมาเจอพี่นุกตัวเป็นๆมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้ยินดีต้อนรับค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคาไม่แพงนะคะอันนี้บอกเลยว่าไปคุณตั้งราคาได้เลยถ้าแบบราคามันมาแล้วพี่นุกโอเคพี่นุกก็ปล่อยได้เลยค่ะ
คุ้มนะคะทุกคนมาที่นี่รับรองคุ้มทุกอย่างมีอีกประเด็นสุดท้ายพี่นุก
<laughs> ค่ะ
ศัตรูพืชอ่ะมีไหมคะพี่นุกเพราะว่าตอนนี้ของพี่นุกอะจะเป็นแบบระบบปิดเลย
เป็นระบบปิด อ่า ศัตรูพืชมันมีหลายอย่างมันมีโรคพืชมันมีหลายอย่างนะโรคพืชมันจะเป็นโรคที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต
ค่ะ ค่ะ
พวกสิ่งมีชีวิตก็คือโรคต่างๆที่มาจากเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัสต่างๆหรือแม้กระทั่งสัตว์ก็คือพวกหนอนแมลงคามต่างๆถ้าเป็นระบบปิดน่ะน้อยมากที่จะมีเพราะว่าถ้าเราควบคุมในเรื่องของวัสดุปลูกหรือดินที่เราเอาเข้ามาด้วยมันก็จะเป็นการป้องกันเพราะว่าตัวในวัสดุปลูกพี่นุ้งเองเนี่ยเราใส่ตัวที่ป้องกันการไข่หรือการวางไข่ของพวกแมลงด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ หนอน ค่ะอืม อืม ค่ะ อื
นะ
ม
แม้แต่ดินที่เราเอามาใส่หลายๆตัวเนี่ยแล้วก็คัดสรรมาโดยพี่นุกก็แต่ชิมไม่ได้นะ <laughs> บางคนบอกว่า
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
อ่าคือบางคนบอกว่าเฮ้ยดินพี่นุกมีอะไรบ้างเนี่ยขอชิมหน่อยเราบอกเลยว่าไม่ได้เพราะว่าในนั้นบางอย่างมันมียาที่ป้องกันแมลงด้วยค่ะ
อืม
ศัตรูพืชถ้าเป็นพวกสัตว์นะคะก็ถือว่า น้อยมาก
ค่ะ
ถามว่ามีหลุดรอดมาไหมมีเหมือนกันเพราะว่าบางต้นเนี่ยพี่นุ้จะเปลี่ยนกระถางเนี่ยทุก3เดือนแต่ถ้าแบบมันต้นไหนที่มันแบบว่าเราลืมไปแบบเกินไปสักหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะต้องรีบจัดการละ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
รีบจัดการ
โอเค วันนี้น่าจะครบถ้วนทุกคำถามแล้วก็ดูต้นไม้สวยๆนะคะ ยังไงอะคะวันนี้รบกวนมาก็นานมากแล้วนะคะ
อ่าได้ค่ะ
ทุกคนคะถ้าสนใจยังไงนะคะ เดี๋ยวฝนจะให้เบอร์โทรแล้วก็เพจต่างๆของพี่นุ๊กไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตาม Plant by Fon นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ย